กลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวงการฟุตบอล เมื่อมีการหยิบยกมุมมองของเจอร์เมน เดโฟ อดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมชาติอังกฤษ มาเปรียบเทียบสไตล์การเล่นของสองกองหน้าฟอร์มแรงอย่างอูโก้ เอกิติเก้ และอเล็กซานเดอร์ อีซัค แม้ในความเป็นจริงทั้งสองคนไม่ได้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูล แต่บทวิเคราะห์นี้ได้จุดประกายคำถามสำคัญว่า หากทีมระดับท็อปของยุโรปต้องการกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ ใครกันแน่คือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในยุคนี้ การตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนจะลงลึกในรายละเอียด ต้องชี้แจงเพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าอเล็กซานเดอร์ อีซัค ปัจจุบันเป็นกองหน้าตัวหลักของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ขณะที่อูโก้ เอกิติเก้ค้าแข้งอยู่กับสโมสรไอซัคแฟรงก์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาเยอรมนี ดังนั้นบทความนี้จึงเป็นการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบคุณภาพฝีเท้า และสไตล์การเล่นของทั้งสองคน โดยอ้างอิงมุมมองที่เฉียบคมของเดโฟ เพื่อตอบคำถามว่า ใครมีคุณสมบัติที่โดดเด่นกว่ากันมุมมองของเดโฟทำไม เอกิติเก้ถึงน่าจับตา จากบทวิเคราะห์ของเจอร์เมน เดโฟ เขาได้ชี้ให้เห็นถึงคุณสมบัติที่สมบูรณ์แบบของอูโก้ เอกิติเก้ที่ทำให้เขามีความโดดเด่นเหนือกว่าการเป็นแค่กองหน้าตัวจบสกอร์ทั่วไป สิ่งที่ผมประทับใจในตัวเขา เอกิติเก้ ไม่ใช่แค่เรื่องการยิงประตู แต่เป็นภาพรวมทั้งหมด เดโฟกล่าว ผมมีโอกาสได้ดูฟอร์มของเขา ผมจับตาดูการเคลื่อนที่สัมผัสบอลแรกที่นุ่มนวลอย่างน่าทึ่งการวิ่งหาช่องที่ชาญฉลาด และความเยือกเย็นในการจบสกอร์ เขาคือศูนย์หน้าที่ทำได้ทุกอย่างจริง ๆ มุมมองนี้สะท้อนให้เห็นว่า เดโฟให้คุณค่ากับกองหน้าสมัยใหม่ ที่สามารถเชื่อมเกม link up play มีส่วนร่วมกับทีมได้ตลอดเวลา และสร้างประโยชน์ในมิติอื่น ๆ นอกจากการรอสังหารประตูในกรอบเขตโทษ ซึ่งสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องของเอกิติเก้ที่กำลังทำผลงานได้ดีกับแฟรงก์เฟิร์ตตามข้อมูลสมมุติที่ยิงไปแล้ว 5 ประตูในฤดูกาลนี้ คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่น่าจับตามองอีซักเพชรเม็ดงามที่พิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดในทางกลับกันอเล็กซานเดอร์ อีซัค ไม่ใช่กองหน้าที่ด้อยไปกว่ากันเลย เขาคือการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์ของนิวคาสเซิลและได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีก ด้วยความเร็วที่จัดจ้านทักษะการไปกับบอลที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการจบสกอร์ที่เฉียบคมทั้งใน และนอกกรอบเขตโทษอีซัค คือตัวแทนของกองหน้าที่เปี่ยมด้วย คุณภาพเฉพาะตัวที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา เขามีร่างกายสูงใหญ่ แต่ก็คล่องแคล่วว่องไว ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยาก ทำให้เขาสามารถเล่นได้ทั้งบทบาทกองหน้าตัวเป้า และทางออกไปเล่นริมเส้น เพื่อใช้ความเร็วโจมตีคู่แข่งบทสรุปความครบเครื่อง vs คุณภาพเฉพาะตัว ใครคือคำตอบสุดท้าย การเปรียบเทียบระหว่างเอกิติเก้และอีซัก จึงเปรียบเสมือนการถกเถียงระหว่างความสมบูรณ์แบบของทีมเวิร์กกับความอันตรายจากความสามารถส่วนบุคคลอูโก้ เอกิติเก้ ในมุมมองของเดโฟ คือกองหน้าที่จะทำให้ทีมโดยรวมแข็งแกร่งขึ้น เขาสามารถเป็นศูนย์กลางในการสร้างสรรค์เกมรุกทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้น เหมาะสำหรับทีมที่เน้นการเล่นแบบเป็นระบบ และต้องการกองหน้าที่เข้าใจแท็กติกอย่างลึกซึ้งอเล็กซานเดอร์ อีซัคคือ game changer ที่ทีมสามารถฝากความหวังไว้ได้ในยามคับขัน ความสามารถในการเอาชนะคู่แข่งแบบตัวต่อตัว และความเฉียบขาดของเขา เหมาะกับทีมที่ต้องการอาวุธหนักเพื่อตัดสินเกมท้ายที่สุดแล้ว แม้ว่าข่าวลือเรื่องการย้ายซบลิเวอร์พูลของทั้งคู่จะไม่ใช่เรื่องจริง แต่การวิเคราะห์ของเจอร์เมน เดโฟ ก็ได้มอบมุมมองที่น่าสนใจให้กับแฟนบอล และทีมแมวมองของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ว่าในการมองหากองหน้าคนต่อไป พวกเขากำลังมองหาจิ๊กซอว์ที่เข้ามาเติมเต็มระบบ หรือมองหาผู้เล่นที่จะเข้ามาเป็นดาวเด่นเพื่อแบกทีมกันแน่ ซึ่งคำตอบนั้นขึ้นอยู่กับปรัชญาการทำทีมของแต่ละสโมสรนั่นเอง